หากโตเต็มที่ลำตัวจะยาวได้มากถึง แปดจุดแปด เมตร เส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบ เซนติเมตร และหนักได้มากถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม อายุขัย สิบ ปี โดยข้อมูลพื้นฐานเช่นนี้ คนทั่วไปคงนึกกลัวมากกว่าจะอยากนำมาเลี้ยง แต่ไม่ใช่กับคนไทยกลุ่มหนึ่งที่มองลักษณะเช่นนี้เป็นความงาม
อนาคอนด้าเขียวครับ Green anaconda เคยเห็นเขาบอกว่าเป็นงูใหญ่ที่สุดในโลกไง ก็เลยชอบอนาคอนด้ามีอยู่ประมาณสี่สายพันธุ์นะครับ แต่สายพันธุ์อันนี้ใหญ่ที่สุดมีแหล่งแหล่งอยู่ที่บราซิลอะครับ ประเทศบราซิล อเมริกาใต้ ตอนนี้เข้าคาบสีไอเกล็ดก็เลยขุ่น ปกติสีมันจะเป็นสีเขียว อีกสักสองสามวันก็ละก็ลอกแล้วครับ
คล้ายงูเหลือมไทยขนาดยักษ์ กรีนอนาคอนด้าเป็นงูสายพันธุ์ต่างถิ่นหรือเอเลี่ยนสปีชีส์โดยธรรมชาติเป็นงูสายพันธุ์ท้องถิ่นของอเมริกาใต้ ปัจจุบันมีการนำเข้ามาในเมืองไทยในฐานะสัตว์เลี้ยงราวสิบตัว
มันก็เป็นความชอบส่วนส่วนตัวครับ ก็คือชอบพวกงูอยู่แล้วด้วย แล้วไอ้นี่มันใหญ่ที่สุดด้วยครับ มันขนาดใหญ่ที่สุดก็เลยเอออยากลองเลี้ยงดูว่าพฤติกรรมกับของงูหลามกับของงูหลามงูเหลือมกับของอนาคอนด้ามันจะแตกต่างกันแค่ไหนเคยเคยคิดอยู่แล้วว่าในหนังเนี้ยเห็นเอ้ยน่าเลี้ยงเว้ยถ้ามีคนเลี้ยงจะเป็นไงในเมืองไทยอย่างเงี้ยเพราะในเมืองไทยก็มีคนเลี้ยงอยู่ไม่กี่คนนะครับ
แม้คนเลี้ยงกรีนอนาคอนด้าจะมีไม่ถึงสิบ แต่จำนวนคนรักงูและเลี้ยงงูมีจำนวนไม่น้อยเลย และมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอย่างน่าสนใจ หากดูภาพสะท้อนจากการเติบโตของตลาด
มีมีทุกกลุ่มเลยตั้งแต่เด็กจนถึงแบบผู้ใหญ่วัยทำงานแล้วก็เลยไปจนถึงแบบว่าตั้งแต่คนที่แบบมีเงินน้อยๆจนถึงคนที่แบบรวยเป็นมหาเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยและอายุประมาณสักสิบสองสิบสามนี่ก็คือเริ่มเลี้ยงกันแล้วอะไรที่มันราคาถูกๆหน่อยแล้วเราก็แนะนำไปบอกถูกก็จริงนะแต่ว่ามันดุมันจับเล่นไม่ได้แต่ถ้าบางคนที่มีตังค์หน่อยเขาก็ซื้อพวกเม็กซิกันไฟเล็กอะไรพวกเนี้ย
ไป
ไม่มันมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามการตามตลาดอะนะครับว่าลูกค้าต้องการตัวเนี้ยเราก็หามาให้ลูกค้าแล้วก็บางตัวที่หาค่อนข้างยากพี่ก็จะหามาขายเหมือนกันที่ว่าขายพวกนี้มันสนุกกว่า
อืม
แล้วก็ขายดีกว่า
อ่าฮะขายดีกว่าคือ
รายได้ค่อนข้างสูง
อืม
ต่อเดือนนะ
อ่า
มากสุดคือกำไรประมาณหกแสน <laughs> กำไรนะ แต่ทุนก็สูงตามไปด้วยนะครับ
แม้การเลี้ยงงูกรีนอนาคอนดาจะเป็นเรื่องส่วนตัวทั้งในแง่ความชอบและความสามารถในการซื้อหามาเลี้ยง แต่เรื่องนี้ก็มีประเด็นที่เป็นเรื่องต้องขบคิดเป็นการส่วนรวมหลายประเด็น โดยเฉพาะเรื่องผลกระทบต่อระบบนิเวศ
ไอ้เจ้าสัตว์ต่างถิ่นสัตว์แปลกถิ่นทั้งหลายเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับไม่ใช่ว่าจะเลวไปหมดหรือดีไปหมดนะฮะบางคนก็เอามาเพื่อเป็นประโยชน์ในเชิงการค้า แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันหลุดไปสู่ระบบนิเวศมันก็ไปทำลายระบบนิเวศหรือไปสร้างปัญหาให้ระบบนิเวศหรือสิ่งแวดล้อมของบ้านเราได้ มีการปรับตัวได้ดี เป็นสัตว์ที่สามารถดำรงชีพได้ด้วยตัวเองได้เช่นหากินได้เองอาจจะเป็นสัตว์ผู้ล่าก็ได้หรือมีการกินอาหารได้หลากชนิดก็แย่งอาหารกันไอ้พวกที่เป็นเจ้าถิ่นเดิมก็จะ ลดน้อยถอยลงเพราะสู้ไม่ได้ อันที่สองแย่งที่ทำรังวางไข่ หรือว่าต่อสู้กันโดยตรงใช่ไหมครับหรือนำโรคจากข้างนอกเข้าไปสู่ฝูงข้างในนั้นนะครับไปแพร่สู่กิ้งก่าไทย
ความรับผิดชอบคือสิ่งที่หลายคนเรียกร้องจากผู้คิดเลี้ยงสัตว์พันธุ์ต่างถิ่นอย่างกรีนอนาคอนดา
ทีนี้มันก็ต้องมาดูว่าเวลาเลี้ยงแล้วความรับผิดชอบมันมีแค่ไหน คือไม่ใช่ความรับผิดชอบคือพอมันโตแล้วก็ไปปล่อยทิ้งในธรรมชาติอะไรอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ไงใช่ไหมหรือว่าเอาเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเลี้ยงสัตว์ที่อันตรายเกินไป
ถ้าบอกว่าเป็นอยากจะเลี้ยงต้องสาบานก่อนเลยว่าต้องเป็นอย่างเงี้ย นะเลี้ยงไปจนจบอายุขัย นะไม่ไปปล่อยที่ไหนไม่ปล่อยแล้วก็ต้องระวังด้วยไม่ให้หลุด นะครับถ้าเกิดมีลูกเต้าขึ้นมาเนี่ย ต้องทำการควบคุมกำเนิดเหมือนกันนะ นะครับหรือว่าไม่ใช่มีลูกเต้าไปให้ใครคนอื่นเขาไม่รับผิดชอบเหมือนเราเนี่ยก็ไปสร้างปัญหาได้
ท่ามกลางความเสี่ยงในระดับหนึ่งของการอนุญาตให้มีการนำเข้าสัตว์พันธุ์ต่างถิ่นอย่างกรีนอนาคอนดาเข้ามาเลี้ยงในเมืองไทย คำถามสำคัญคือ ระบบการจัดการบ้านเราดีเพียงพอแล้วหรือยัง ที่จะควบคุมความเสี่ยงเหล่านี้ไม่ให้ส่งผลกระทบรุนแรง การจัดการของ เก้า หน่วยงานภายใต้กฎหมายไม่ต่ำกว่า แปด ฉบับที่เกี่ยวข้องกับสัตว์พันธุ์ต่างถิ่น
ปัญหามันอยู่ที่ว่าเรายังมีกฎหมายที่ไม่ชัดเจนมันถ้าอยากจะให้แนะนำเรื่อง Alien Specise นะผมผมอยากจะให้เรามีกฎหมายที่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็ตัวนโยบายของรัฐรัฐเองก็ต้องต้องต้องชัดเจนนะครับ แต่ว่า มันต้อง make sense
ก็มีการควบคุมในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า อย่าลืมว่า ไอ้ช่องทางการขนส่งโลจิสติกเนี่ยมันเยอะมันง่ายซะจน สัตว์บางชนิดมันก็ทนได้ใส่ซองจดหมายส่งมาก็ไม่มีใครตรวจได้ผมว่ากฎหมายและ ระเบียบอะไรทั้งหลายเยอะแยะพออยู่แล้วแหละ ขอให้ใช้จริงมีการบังคับใช้อย่าง ตรงไปตรงมาแล้วก็เข้มข้น
ก็ปกติถ้าชอบสัตว์แบบเห็นสัตว์ไหนแล้วน่าสนใจใช่ไหมครับก็จะศึกษาในหนังสือตามเว็บไซต์ตามตำราที่เขามีให้ศึกษาครับศึกษาก่อนก่อนที่จะเริ่มเลี้ยงอะครับ อือฮึแล้วก็ดูพฤติกรรมเขาอาหารการกินอุณหภูมิภายนอกอะไรอย่างเงี้ยครับองค์ประกอบโดยรวมครับว่าถ้าเขาอยู่ในเมืองไทยเขาจะอยู่ได้ไหม สมมุติถ้าเราเลี้ยงไปนานๆเราเบื่อเงี้ยผมไม่เคยปล่อยไม่เคยคิดปล่อยไม่เคยทำเอาแบบเอาไปให้โยนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยไม่มีครับ
ไม่มากก็น้อยในทางปฏิบัติจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ดูเหมือนสังคมไทยยังคงต้องฝากความหวังการจัดการความเสี่ยงในการจัดการงูกรีนอนาคอนดาและสัตว์เลี้ยงสายพันธุ์ต่างถิ่นจำนวนมากไว้ในมือคนเลี้ยงในระดับสำคัญ ขวัญชนกเดชเสน่ห์ สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews ที วี รายงาน